หลายคนถามเข้ามาว่าถ้าให้เลือกอวัยวะแค่หนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดของร่างกาย เราจะเลือกอะไร จะเอาแขนดีไหมจะได้มีไว้ใช้หยิบจับ ขาดีไหมจะได้มีไว้ใช้เดินไปข้างหน้า คุณอาจจะไม่รู้ว่าอวัยวะที่สำคัญและจำเป็นต่อร่างกายมากที่สุดตัวนี้ครับ นั่นคือตับของเรานั่นเอง เพราะอะไรครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อน ตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ทางชายโครงด้านขวาของร่างกายของเรานะครับ มีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็มีน้ำหนักที่มากที่สุดของร่างกายนะครับ ซึ่งตัวตับเนี่ยมีหน้าที่ง่ายๆนะฮะสรุปมาเพียง สาม อย่างมีอะไรบ้าง หนึ่ง ตับเนี่ยเป็นเหมือนโรงงานแปรรูปนะครับ หมายความว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะถูกดูดซึมผ่านลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตัวตับเนี่ยจะมีหน้าที่ที่ช่วยเปลี่ยนอาหารเหล่านั้นเป็นสารอาหาร เพื่อให้เป็นพลังงานแก่ร่างกายของเรา นั่นหมายความว่าคนที่มีปัญหาเรื่องตับ ตับทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีอาการอะไรบ้าง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย บางคนมีอาการหงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ เพราะว่าร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ บางคนมีอาการง่วงเหงาหาวนอนในระหว่างวัน ก็เลยต้องพึ่งน้ำหวาน เพราะว่าน้ำหวานเหล่านี้มีน้ำตาลเป็นกลูโคสที่ตัวตับเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที แต่ถ้าเราทานบ่อยๆ มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดันได้ในอนาคต ฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเราต้องให้ความสำคัญกับตับก็คือเราต้องกลับมาดูแลตับตัวเองก่อน อย่างที่สองตับมีหน้าที่ผลิตน้ำดี น้ำดีเป็นตัวที่ช่วยย่อยไขมันครับ เวลาที่เราไปกินอาหารชาบู ปิ้งย่าง อาหารที่มีปริมาณไขมันที่สูงเนี่ย บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเจ็บชายโครงด้านขวาเราเคยเป็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปกินอาหารเหล่านี้ตับจะทำงานหนักมากๆ และพอตับทำงานหนักมากๆ น้ำดีมันไม่หลั่งนะฮะ หมายความว่ามันไม่มีตัวที่ช่วยย่อยไขมัน มันเลยเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือบางคนมีอาการกรดไหลย้อนได้ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ง่ายๆก็คือดูแลตับให้อย่างดี ให้น้ำดีมันสามารถผลิตได้ดี และก็ไม่ทานอาหารมากจนเกินไป อย่างที่สามนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตับมีหน้าที่ขจัดของเสียสิ่งตกค้างออกจากร่างกาย เอาออกจากร่างกายไปเลย เวลาที่เราดื่มแอลกอฮอล์ หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราสามารถดื่มยันเช้าได้ อีกวันหนึ่งก็สามารถไปทำงานได้ทันที แต่พอเราอายุมากขึ้น เราดื่มถึงเช้าไม่ไหวละ บางคนอาจจะต้องลากยาวไป สองสาม วันกว่าจะฟื้นตัว เพราะตับต้องใช้พลังงานหนักมากในการที่จะเอาสิ่งสกปรกแอลกอฮอล์เป็นสารพิษเนี่ยออกจากร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือสารพิษที่ตกค้างดูดซึมทางผิวหนัง เช่นมลภาวะต่างๆ สูบบุหรี่พวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ตับต้องเอาออกทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าถ้าตับเอาออกไม่ได้ บางคนจะมีสารพิษตกค้างในร่างกายเยอะ สังเกตง่ายๆครับ คนที่มีปัญหาโรคตับเนี่ยจะมีอาการตาเหลืองนิ้วมือนิ้วเท้าหรือเล็บเนี่ยเปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้มันส่งผลต่อโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้น แล้วเนื่องจากว่าตับเนี่ยครับเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดแข็งแรงที่สุดด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆนะฮะ ตับนะครับเป็นอวัยวะที่แข็งแรงมากนะครับ อันนี้มันจะมีแบ่งเป็นสองส่วน ก็คืออันนี้เป็นกลีบขวาของตับ อันนี้คือกลีบซ้ายนะครับ กลีบขวาจะมีประมาณ แปดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ กลีบซ้ายมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าเราตัดฝั่งนี้ออกไปเลย กลีบขวา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลีบซ้ายเนี่ยยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ ตับของเราเนี่ยจะไม่แสดงอาการใดๆออกมาเลย สิ่งที่น่ากลัวคือคนที่มีปัญหาโรคตับโดยแสดงอาการ หมายความว่าตับเนี่ยเสียหายไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ อาการเหล่านั้นจะถูกส่งผลออกมา แล้วเราอาจจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไม่ทันแล้ว เพราะมันเสียหายเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วบางคนถามว่าแล้วใครบ้างล่ะที่สมควรที่จะดูแลตับ ผมแนะนำครับ ก็คือทุกคนที่มีตับนั่นเอง หลายๆคนตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราดื่มเหล้าทุกวัน เรากินเหล้าทุกวัน แอลกอฮอล์สูบบุหรี่ กินชาบู เราก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลย แต่วันนี้เราอายุ ยี่สิบ ปลายแล้ว บางคน สามสิบ ต้น บางคนมาส่งผลตอน สี่สิบ คุณเริ่มรู้สึกใช่ไหม ว่ามันเกิดปัญหาเหล่านั้น ฉะนั้นนะฮะ มันก็เหมือนกับการที่เราขับรถยนต์เป็นระยะเวลานาน ขับมา สามสิบ ปี ขับมา สี่สิบ ปีละ บางคนไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย บางคนไม่เคยเช็คสภาพลมยาง ไม่เคยดูยางอะไหล่ตัวเองเลยว่าตับที่มันเสียหายไปเนี่ย มันเสียหายไปมากหรือยัง เราจะมีปัญหาในบั้นปลายแน่นอน แต่ว่าวันนี้ครับ เราโชคดีที่วันนี้บริษัทโฮฟูเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ มาบอก ไม่ต้องเชื่อนะ คุณไม่ต้องเชื่อคุณแค่ลองซื้อไปใช้ คุณลองทานทุกวันดูว่า เอ่อ เราสามารถดูแลตับได้ยังไงบ้าง และเมื่อคุณลองทานเนี่ยครบ สามสิบ วัน แต่ต้องทานต่อเนื่องนะ ไม่เห็นผล แจ้งมาทางผู้เชี่ยวชาญแอดมินได้เลยครับ เอาเงินคืนไปครับ เพราะว่าทางบริษัทมีความมั่นใจเป็นอย่างมากในการที่เราจะคิดค้นงานวิจัยตัวนี้ งานวิจัยตัวนี้ครับ ได้รับรางวัล Liverline Detox ก็คือเป็นการสกัดสารพิษออกจากตับนะฮะ สามปีซ้อน ซึ่งตัวนี้ครับใช้โรงงานที่มีมาตรฐานในการผลิตที่จะส่งผลทำให้เราเนี่ยสามารถขจัดสารพิษออกจากตับ และก็ป้องกันโรคที่จะเกิดจากตับในอนาคต เช่นโรคไขมันพอกตับ มะเร็งตับ ภาวะตับอักเสบต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เนี่ยเปรียบเหมือนตับตอนยังเป็นวัยรุ่นตอนยังเป็นเด็กนะฮะ ซึ่งไม่ได้ใช้การหนักอะไร เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารที่มีไขมันสูง นอนดึกหรือทำงานหนักต่างๆเนี่ย ตับจะเริ่มเกิดอาการสะสมเป็นไขมันหรือสารพิษต่างๆ ที่เอาออกไม่หมด ฉะนั้นเนี่ยผมขอแนะนำทานเบต้าลิฟเป็น gift สำหรับคุณ เป็นของขวัญสำหรับคุณ ทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น เพราะงานวิจัยคิดค้นมาแล้วว่าสามารถบำรุงตับได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดี ลองด้วยตัวคุณเองครับ